สวัสดีครับ วันนี้เราเจอกันอีกแล้วนะครับผมกับช่องอิทธิพงษ์ Channel เมนูอาหารง่ายๆทำได้อร่อยด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพามาทำไก่ผัดขิงนะครับผมไปดูส่วนผสมกันเลยครับ ส่วนผสมอย่างแรกก็คือไก่นะครับผมเป็นสะโพกไก่นะครับผมวันนี้ผมใส่สะโพกไก่นะครับ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นแบบนี้นะครับ แล้วต่อไปก็คือเห็ดหูหนูนะครับ เห็ดหูหนูเราก็หั่นเป็นชิ้นแบบนี้นะครับ ต้นหอมครับขิงซอยครับผม แล้วก็จะมีพริกหยวกแดงกับพริกแดงจินดานะครับปนกัน แล้วก็กระเทียมครับผม และของผมจะมีใบมะกรูดซอยหน่อยนึงนะครับ แล้วก็หอมหัวใหญ่ครับผม ไปเริ่มทำกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็เอากระเทียมมาทุบเลยนะครับ ทุบแล้วก็สับให้เป็นกระเทียมสับนะครับผม ถ้าเราไม่ปอกเลยมันจะนะครับ ทุบแล้วมันจะสับยะสับง่ายครับผม ทุบก่อนนะครับ ทุบเสร็จแล้วเราก็ปอกเปลือกออกนะครับ ปอกเปลือกออก นี่ครับ การทำกระเทียมสับมันจะได้ง่ายขึ้นนะครับ ถ้าเราแกะเป็นหัวออกมาแล้วเวลาเรามาสับมันจะกระเด้งกระดอนไปทั่วครับ แบบนี้เราก็สับได้เลยครับสับให้ละเอียดเลยครับผมที่เราก็สับเสร็จแล้วนะครับ สับเสร็จแล้วเราก็ใส่ชามไว้นะครับ แล้วก็ไปผัดกันเลยครับ ตั้งกระทะให้ร้อนแล้วเราก็ใส่น้ำมันลงไปนะครับ น้ำมันลงไปหน่อยนึงครับ แล้วเราก็เอากระเทียมลงไปเลยนะครับไฟไม่ต้องแรงนะครับผม ผัดกระเทียมให้หอมเลยนะครับเสร็จแล้วเราก็ตามด้วยขิงเลยครับผม ขิงนี้แล้วแต่ชอบนะครับผม ใส่เยอะใส่น้อยนะครับ อันนี้ผมใส่ประมาณสองขีดนะครับผม ผัดขิงให้หอมก่อนนะครับ แล้วค่อยเอาไก่ลงตามนะครับถ้าเราผัดขิงก่อนขิงมันจะหอมนะครับผม อ่าต่อมานะครับพอขิงหอมแล้วเราก็ ใส่เนื้อไก่ลงไปผัดเลยครับ ผัดเนื้อไก่ให้สุกก่อนนะครับแล้วเราค่อยปรุงเครื่องกันนะครับผม เห็นตอนนี้มันแห้งๆนะครับผม ถ้าใครชอบแห้งๆแบบนี้ก็ไม่ต้องเติมน้ำนะครับ แต่ถ้าใครชอบน้ำขลุกขลิกหน่อยก็เติมน้ำเปล่าลงไปได้นะครับผม ผัดไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวไก่มันก็มีน้ำมันออก ไม่ต้องกลัวว่ามันจะไหม้นะครับ ปรุงเครื่องกันครับ อันดับแรกครับผมซอสฝาเขียวหนึ่งช้อนโต๊ะครับ ผงชูรสนะครับ หนึ่งช้อนกาแฟนะครับ ตามด้วย นี่แหละครับเต้าเจี้ยวนะครับผม เต้าเจี้ยวเราไม่ต้องใส่เยอะนะครับเต้าเจี้ยวเต้าเจี้ยวใส่ไปสัก ครึ่งช้อนโต๊ะก็พอนะครับผม เพราะเดี๋ยวมันจะเค็มนะครับ ประมาณนี้ครับ ไฟแรงก็เบาไฟหน่อยนะครับผมแล้วเราก็เติม เครื่องกันต่อนะครับ น้ำตาลทรายใส่ไป หนึ่งช้อนครึ่งนะครับผมหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งนะ ตามด้วย ซอสหอยนะครับผม หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ คลุกเคล้าให้เข้าเครื่องกันเลยนะครับ แล้วก็น้ำปลานะครับผมใส่ไปสองช้อนโต๊ะนะครับ เห็นไหมล่ะครับ เราไม่ต้องเติมน้ำก็มีน้ำครับผมพอเราปรุงเครื่องแล้วไก่มันจะมีน้ำออกมานะครับผม มีขลุกขลิกอย่างนี้นะครับ ด้วยเห็ดหูหนูเลยครับ หอมหัวใหญ่เลยนะครับ ตามด้วยพริกแดงนะครับ เดี๋ยวต้นหอมเราไว้ใส่ทีหลังนะครับผม ให้เข้าเครื่องกันเลยครับ เอาละครับ แล้วก็ใส่ใบมะกรูดหน่อยนึงนะครับ เพื่อเพิ่มความหอมรสชาติ อันนี้คือผมทำสูตรของผมเองนะครับ คนอื่นเขาไม่รู้ว่าเขาใส่ไหมนะครับ ที่บ้านผมกินผักสมุนไพรครับ สูตรไม่เหมือนใครครับผม ใครชอบก็ลองทำตามดูนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ใส่ต้นหอมตามสุดท้ายนะครับ อ่า ปิดไฟได้ครับผม จบแล้วนะครับ ไก่ผัดขิงนะครับผม สูตรนี้ทำง่ายๆนะครับผม ใครชอบก็ลองทำตาม แล้วก็แชร์ ให้เพื่อนๆทุกคนได้ทำตามด้วยนะครับผม